ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ อาร์เซนอลเสมอซันเดอร์แลนด์ สองต่อ สอง เริ่มต้นกันที่ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกคู่ที่น่าตื่นเต้น และสร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลพอสมควร นั่นก็คือเกมที่พวกเขาบุกไปเยือนถิ่นสเตเดียมออฟไลท์และทำได้เพียงแค่เสมอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ด้วยสกอร์ สองต่อ สอง เกมนี้ถือเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของอาร์เซนอลและเป็นเพียงหนึ่งในเกมที่ผลการแข่งขันออกมาเท่ากัน ซึ่งส่งผลให้พวกเขาสูญเสียสถิติสำคัญที่เคยทำเอาไว้ นั่นคือการคว้าชัยชนะติดต่อกัน แปด นัดรวด และที่สำคัญกว่านั้นคือการเสียสถิติคลีนชีต แปด นัดติดต่อกันไปด้วยในคราวเดียวกัน ถึงแม้ว่ามิกูเอล อาร์เตตาโค้ชอาร์เซนอลจะแสดงความเซ็งที่ทีมทิ้ง สอง แต้มสำคัญไปก่อนช่วงเบรกทีมชาติ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ จุดแข็งและจุดอ่อนที่ปรากฏชัดในเกมนี้ ทั้งในฝั่งผู้ชนะทางจิตใจอย่างซันเดอร์แลนด์ และในฝั่งอาร์เซนอลที่ยังต้องกลับไปทำการบ้านต่อ เกมนี้ถือเป็นการทดสอบแท็กติกของกุนซือทั้งสองฝ่าย เรจิส เลอบริส กุนซือซันเดอร์แลนด์ พยายามรักษาสมดุลของเกม เน้นความแน่นหนาในระยะที่ทุ่มไกลได้น้อยลง ด้วยการเพิ่มพื้นที่การวิ่งของนักเตะ ทั้งนี้เพื่อลบจุดแข็งลูกทุ่มไกลของอาร์เซนอลทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลติดขัดขัดทำประตูครึ่งวินาทีของการแข่งขันได้ยากขึ้น จุดแข็งของอาร์เซนอลที่น่าจับตามอง แม้จะจบลงด้วยผลเสมอ สองต่อ สอง แต่อาร์เซนอลยังคงแสดงให้เห็นถึงรากฐานความแข็งแกร่งบางประการ ที่ทำให้พวกเขายังคงอยู่ในตำแหน่งที่ดีในตาราง และนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่อย่างน้อย สี่ แต้มในช่วงเบรกทีมชาติ ความอันตรายจากลูกตั้งเตะที่หลากหลาย หนึ่งในอาวุธสำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างมากของไอ้ปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้คือเรื่องของลูกนิ่งหรือลูกเซตพีซไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่มไกลที่สามารถสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้ หรือจะเป็นลูกเตะมุม ความอันตรายของลูกเซตพีซจากอาร์เซนอลนั้น ถึงขนาดที่เลอบริสกุนซือซันเดอร์แลนด์ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอาวุธที่อันตรายมาก และเป็นจุดเด่นที่สำคัญกับเกมนี้มากๆ เราจะเห็นได้ว่าการที่ทีมเยือนมีความสามารถในการสร้างโอกาสจากสถานการณ์ที่เกมหยุดนั้นทำให้พวกเขาได้เปรียบในหลายเกมที่ผ่านมา นี่คือความได้เปรียบทางแท็กติกที่คู่แข่งต้องคิดหนัก การลงโทษคู่แข่งในจังหวะที่ผิดพลาด อาร์เซนอลยังคงแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการเปลี่ยนจังหวะผิดพลาดของคู่แข่งให้เป็นประตู ในเกมนี้ซันเดอร์แลนด์เลือกที่จะเล่นบอลยาวและตั้งเกมในแดนของอาร์เซนอลมากกว่าจะพยายามต่อบอลขึ้นมาจากแผงหลัง และจังหวะที่แมวดำพยายามต่อบอลขึ้นมานี่แหละ ที่กลายเป็นจุดบอดให้อาร์เซนอลฉกฉวยโอกาสจนได้ประตู นี่เป็นเหมือนเครื่องมือที่คอยย้ำเตือนคู่แข่งว่า หากการขึ้นเกมจากแนวรับของพวกเขาไม่แม่นยำหรือผิดพลาดเมื่อไหร่ อาร์เซนอลก็พร้อมจะลงโทษทันที เหมือนกับมือปืนที่รอจังหวะนกต่อบินผ่านแล้วลั่นไกใส่เป้าหมายทันทีไม่มีลังเล ภาพรวมยังเป็นทีมระดับท็อปของทวีป แม้จะพลาด สอง แต้ม แต่ในสายตาของกุนซือคู่แข่งอย่างเรจิสเลอบริส ก็ยังมองว่าอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งที่ยากตามที่คิดเอาไว้ และอาจจะถึงขั้นเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรปในตอนนี้ด้วยซ้ำ นี่คือการยอมรับจากฝ่ายตรงข้าม ที่แสดงให้เห็นว่าในเชิงคุณภาพและมาตรฐานการเล่นโดยรวมแล้ว อาร์เซนอลยังคงอยู่ในระดับที่สูงลิบ พวกเขาเป็นบททดสอบที่ใหญ่หลวงสำหรับซันเดอร์แลนด์จริง ๆ เมื่อเราพูดถึงการเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรป ก็แน่นอนว่ามันต้องมาพร้อมกับความกดดันที่มหาศาล และบางครั้งความกดดันนั้นก็พามาซึ่งความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะส่งผลต่อผลการแข่งขันได้โดยตรง ซึ่งนำเราไปสู่ประเด็นของจุดอ่อนที่ต้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วน จุดอ่อนของอาร์เซนอลและข้อถกเถียงเรื่องผู้รักษาประตู การพลาดท่าถูกตีเสมอในช่วงเวลาทดเจ็บนาที เก้าสิบบวกสี่ นั่นเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องนำไปวิเคราะห์อย่างละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะการเสียประตูตีเสมอที่ สองต่อ สอง การตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดของดาวิดรายา ผู้รักษาประตู จุดอ่อนที่ถูกพูดถึงอย่างเข้มข้นหลังเกมคือการตัดสินใจของดาวิดรายา ผู้รักษาประตู เดวิดซีแมน ตำนานผู้รักษาประตูอาร์เซนอล ผู้เคยเฝ้าเสาให้ทีมไปกว่า ห้าร้อย นัดระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสาม ได้ตั้งคำถามต่อรุ่นน้องตำแหน่งเดียวกันอย่างรายา ซีแมนตั้งคำถามหลักๆ สอง เรื่องคือ รายาควรจะออกมาจากเส้นประตูหรือไม่ และวิธีที่เขาเลือกเล่นบอล รายาพยายามที่จะคว้าบอลไว้ แทนที่จะชกบอลทิ้ง โดยซีแมนสงสัยว่ารายารับรู้ไหมว่ามีคู่แข่งกำลังวิ่งเข้ามาใกล้ด้วย การตัดสินใจที่ผิดพลาดในเสี้ยววินาทีนี้ทำให้ไบรอัน บรอบบี้ผู้เล่นซันเดอร์แลนด์ถึงบอลก่อน และจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม ลองคิดภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังแข่งเกมวิ่ง รายาดันที่จะรับไม้ผลัดด้วยการกอด แทนที่จะปัดไม้ผลัดไปข้างหน้าทำให้ไม้ผลัดหลุดมือไปให้ทางไบรอัน บรอบบี้เสียอย่างนั้น นี่เป็นความผิดพลาดที่ราคาแพงมากๆ เพราะมันทำให้ทีมเสียสองแต้มสำคัญไปโดยปริยาย การควบคุมเกมในช่วงท้าย การที่อาร์เซนอลพลาดท่าในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเกม อาจบ่งบอกถึงปัญหาในการควบคุมอารมณ์และจังหวะของเกมในช่วงท้าย พวกเขาเกือบจะคว้าสามแต้มกลับบ้านได้อยู่แล้ว แต่การปล่อยให้แมวดำสามารถบอมเข้าเขตโทษและสร้างโอกาสตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังขาดความเด็ดขาดในการปิดเกม จุดแข็งของซันเดอร์แลนด์ที่ใช้หยุดไอ้ปืนใหญ่ ฝั่งซันเดอร์แลนด์ใต้การนำของเรจิสเลอเบส นั้นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและแท็กติกที่ชาญฉลาดที่น่าชื่นชมมากๆ การได้ผลเสมอ สองต่อ สอง จากทีมที่เลอบริสยกย่องว่าอาจเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปนั้น ถือเป็นความสำเร็จอย่างแท้จริง การจัดการเกมรับและวินัยทางแท็กติก เลอบริสกล่าวว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยาก แต่ลูกทีมของเขาจัดระเบียบดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรก พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อรับมืออาร์เซนอล การยืนตำแหน่งที่แน่นหนาทำให้อาร์เซนอลเจองานยากลำบากในการเจาะเข้าทำ แท็กติกป้ายโฆษณาพิฆาต จุดที่น่าสนใจและสร้างเสียงฮือฮาในวงการฟุตบอลคือ การใช้แท็กติกที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ของเรจิสเลอบลิส กุนซือซันเดอร์แลนด์ เขายอมรับว่าได้ขยับป้ายโฆษณาให้เข้ามาใกล้ขอบสนามมากขึ้นในรังสเตเดียมออฟไลท์ ทำไมต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อรับมือกับจุดเด่นลูกทุ่มไกลของอาร์เซนอล การขยับป้ายโฆษณาเป็นการลดพื้นที่การวิ่งและการส่งแรงในการทุ่มไกล ซึ่งตามหลักการแล้วจะช่วยสร้างสมดุลทางแท็กติกของเกมได้ดี แท็กติกนี้เหมือนกับที่เรารู้ว่าคู่แข่งชอบใช้หมัดแยบยาวๆ แล้วเราพยายามที่จะเข้าไกลๆ เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้มีพื้นที่เหยียดยาวได้ถนัด นี่ไม่ใช่แค่การขยับป้ายโฆษณานะครับ แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าซันเดอร์แลนด์พยายามหารายละเอียดที่จะช่วยชนะทุกอย่าง เอางี้ฮะ ใครจะคิดว่าป้ายโฆษณาข้างสนามที่ปกติเราเห็นแต่ชื่อเบียร์ยี่ห้อดัง หรือบริษัทรถยนต์ จะกลายเป็นอาวุธลับทางแท็กติกได้ เหมือนกับที่เราพยายามที่จะใช้ไม้จิ้มฟันงัดประตูเหล็กนั่นแหละ มันดูเล็กน้อยแต่ถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลา มันก็หยุดยั้งอาวุธใหญ่ของคู่แข่งได้จริง ๆ ความเชื่อมั่นและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสปิริตของนักเตะซันเดอร์แลนด์ เรจิสเลบลิส กุนซือ ยกย่องลูกทีมของเขาว่าพวกเขาทำงานอย่างหนักจนถึงท้ายที่สุด และมีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนจังหวะของเกมได้ พวกเขายังคงเชื่อมั่นว่าสามารถยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งลูก และในที่สุดพวกเขาก็ทำได้ในนาทีสุดท้าย นอกจากนี้แฟนบอลของซันเดอร์แลนด์ก็มีส่วนช่วยทีมได้มากในการสร้างบรรยากาศและผลักดันให้ทีมสู้ไม่ถอย นี่แสดงถึงจิตวิญญาณของนักสู้ที่ทำให้พวกเขาได้แต้มสำคัญในบ้าน บทสรุปของการเสมอกัน สองต่อ สอง เกมนี้จึงไม่ใช่แค่ผลเสมอธรรมดา แต่เป็นผลการแข่งขันที่เผยให้เห็นถึงความเปราะบางเล็กๆ น้อยๆ ในการตัดสินใจของอาร์เซนอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งสำคัญอย่าง ดาวิด รายา ผู้รักษาประตู ในขณะเดียวกันก็เป็นการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งในเรื่องลูกเซตพีซที่ยังคงเป็นอาวุธเด็ดของพวกเขาอยู่เช่นกัน ส่วนฝั่งซันเดอร์แลนด์นั้น พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าการเตรียมตัวมาอย่างดี การมีวินัยและการใช้กลยุทธ์เฉพาะกิจ หรือป้ายโฆษณา ประกอบกับจิตใจที่สู้ไม่ถอยของไบอันบรอบบี้ ที่จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนั้น ก็สามารถทำให้พวกเขายื้อแต้มจากทีมที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปได้ สำหรับอาร์เซนอลการเสีย สอง แต้มนี้อาจจะดูน่าเสียดาย แต่เดวิดซีแมนตำนานผู้รักษาประตูอาร์เซนอลก็ได้สรุปไว้ว่า ถึงแม้เกมนี้จะเป็นบททดสอบที่ใหญ่หลวง แต่โดยรวมแล้วไอ้ปืนใหญ่ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่ดีบนตารางคะแนน พวกเขายังคงเป็นทีมที่มีศักยภาพที่ต้องได้รับการยกย่อง แต่ก็ต้องไม่มองข้ามคำถามสำคัญที่ถูกโยนมาให้ผู้รักษาประตู อย่างดาวิดรายา ต้องนำไปแก้ไขในช่วงเบรกทีมชาติ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าว อาร์เซนอลเสมอซันเดอร์แลนด์ สองต่อ สอง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ